สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GCAP Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราคาทองคำปิดตลาดที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ เพิ่มขึ้น สี่จุดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ราคาซิลเวอร์ปิดที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ราคาน้ำมันดิบปิดที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เพิ่มขึ้น หกสิบเก้าเซนต์ ดัชนีดาวโจนส์ปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าสิบห้าจุดแปดเจ็ด จุด ลดลง หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปดหนึ่ง จุด ทิศทางของค่าเงินบาทในสัปดาห์นี้นั้นยังคงมองทิศทางที่ยังอ่อนค่า หลังจากที่สกุลเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจัยหลักๆนั้นมาจากการประชุมกำหนดนโยบายเมื่อคืนนี้ โดยมีมติคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเอาไว้ที่ ศูนย์ถึงศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมยืนยันว่าเฟดจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำต่อไป เป็นระยะเวลานานสำหรับค่าเงินบาทยังคงขาดปัจจัยใหม่ๆในระยะนี้ ข้อมูลเศรษฐกิจประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิต คาดการไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ตัวเลขครั้งก่อน ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง ผลออกมาที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ดัชนีภาคการผลิตเขตริชมอนด์ คาดการไว้ที่ สิบสอง ครั้งก่อน สิบ ผลที่ออกมาอยู่ที่ระดับ สิบสี่ ข้อมูลเศรษฐกิจที่ต้องติดตามประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยอดขายบ้านใหม่ คาดการไว้ที่ สี่แสนสามหมื่นสองพัน ครั้งก่อน สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน สต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์